นี่ ตัวแม่ทั้งหมดเลย เอามือเฮินสาวบุนัด นี่ ปลาน้อยคือปลาน้อย โอ้โหกินละ ปูเอาทุกคน มันนี้ก็เชิญเครื่องหอมลงไปเลยทุกคนมาเลยนี่ ผักสะแงงหน้าผักอีตู้ แล้วก็ผักหอมห่อลงไปเลย นี่ เอาทักทายสบายดี สบายดีพี่น้องปองปายเมื่อสุขุสุคน พบพอกันคือเก่ากับบ่าวคำสูนคือเก่าคือเดิมไม่ได้ก็ได้ เมื่อนี้ก็ ออกมา ออกมาหน้าคือเก่าทุกคนอยู่ให้อยู่หน้าคือเก่าเมื่อนี้ก็ได้ ออกมา ตั้งแต่ เช้าๆพุ่นละทุกคนออกมา นั่นยามตอนเนาะยามตอนยามโต่ง มาฮอดแล้วก็ดังไฟก่อนทุกคน ดังไฟเห็นแข่งฝนมา ฝนตกหนักขนาดเมื่อคืนนี่ฝนตกแห้งเนาะ ออกมาแต่บ้านกะ แข่งฝนมาแต่บ้านมาฮอดแล้วก็ดังไฟดังเพื่อแล้วก็ จักหน่อยก็ สิลงไปเบิ่งเนาะ เบิ่งอีพอเพิ่นยามโต่งยามจิบทุกคน พอเพิ่นมาก่อน โอ้ล้นฮอดพี่ น้ำมันจนมันกลาย กลายห้างตอนละ พี่จนล้นมาพี่ทุกคนพี่ ไหล ไหลออกนอกแล้วบาดนี้ ไปทั่วทีบแล้วน้ำนะ โอ้ มาลุ้นมองมองกันสิถืออยู่บ่ทุกคน สิมานอยู่บ่ น้ำไปทั่วไปทั่วทุกบ่อนเลยนี่ โอ้ ล้นออกนี่พุไปพุ ไหลออกพุเลย ไหลแห้งขนาด อ่ะ มาลุ้นมองทุกคนมันสิถืออยู่บ่ หายคลองทางก่อน นี่ ปลาน้อยถือปลาน้อย ถือปลาน้อยทุกคน นั่นนี่ ปลาใหญ่บ่ถือ เอาวันนี้ก็ จะขึ้นพยายามมองก่อนเนาะมองอยู่ฟ้านะอยู่เทิงมองนะมองยางอยู่เทิงคุณ น้ำมันไหลแห้งอยู่น้ำนะทุกคน แต่ว่าปลามีถือจิ๊บ เพราะน้ำมันไปทั่วเบิดละ วันนี้มาลุ้นมองทุกคน มันสิถืออยู่มองสิมานอยู่บ่ มองปีไว้ทุกคนเลย หลายโพด เอากระปูก่อนทุกคน นี่ กระปูยามนี้มั่นได้กระปูยามนี้ได้ กระปูก็เก็บ เอาเมื่อนะ ยามนี้กระปูแซบยามนี้นะ ข้าวไหม้ปลามั่นกระปูก็มั่น มันมาชอบกินปลาเนาะ ชอบกินปลาตามคันนานี่กระปูนะ ไหวแล้วบ่ นี่ทุกคน อู้ สองตัวเลย นี่ อู้ นี่ ตัวแม่ทั้งหมดเลย เอามือเฮินสาวโบนัส เพิ่นมักเงิน จำจี้แล้วก็จำอองกระปู กระปูก็เก็บ เดี๋ยวเลิกไว้ก่อนทุกคนเลย ยังมากินปลา ไปแล้ว เอาทุกคน วันนี้ก็สิมาเฮ็ดกินก่อน นี่ เลอะเอามัน ปลาน้อยนี่แกงเนาะ ปลาน้อยกับมัน ปลาคอสองสามตัวพอละแกง แกงกินง่ายนี่ นี่ ปลาน้อยนี่แกงแซ่บเลยทุกคน แบบตักสดตักสดเลย แกงเชิญ ผักอัน ผักสะแงงหน้าหอมๆทุกคนเลย นี่ โอ้เข่งกะ สองขาเท่านั้น ความนี่ไม่แล้วนะทุกคน เอา หางไป ไปวันนี้ไปหาแล้วก็ทุกคน ไปหาผักสะแงงหน้ามาเสื้อก่อน เอาวันนี้ก็มาเอามา เอาผักสะแงงหน้าก่อนทุกคน ป้ามีแต่ยอดงามๆโจ๊ะๆเลยนี่ อืม งามขนาด โอ้ ยามนี้มันอ่อนหลายยามนี้เนาะเต็มเฮือหน้าอยู่ นี่ กินส้มกินกับส้มมะขามคักเลยนี่ นี่ทุกคน ได้ละ สำบายนะ จะอยู่เฮ็ดกินอยู่ให้อยู่หน้า เสิร์ฟต้มกะคักเลยทุกคนนี่ ต้มปลากะคักต้มปลาคอกะเสิร์ฟนี่ อันนี้ฮะผักสะแงงหน้าเนี่ย หอม อันนี้ไปเสิร์ฟแกงปลา เสิร์ฟผักอีตูนำ ผักอีตูก็ อยู่ตัวหน้าเทงนี้เลย นี่ ผักหอมห่อก็เสิร์ฟทุกคน ผักหอมห่อ ครบสุดนะนี่ เอา พดระบหม้อเฮา โอ้พดแล้วทุกคน นี่มันนี่ก็เสิร์ฟ เครื่องหอมลงไปเลยทุกคนมานี่นี่ ผักสะแงงหน้า ผักอีตู้ แล้วก็ผักหอมห่อลงไปเลย นี่ ที่เด็ดของเฮา หอมตัวๆเลยทุกคน นี่มี มีใบข้าวติดมานำกระยามัน เอา ถ้าเอามันพดจังน้อยก่อนยังปรุง เอาสิบมังก่อน แซ่บนัวอยู่บ่ อืมหอมทุกคน อืมแซ่บแซ่บแซ่บ อืม เอาพร้อมเสิร์ฟละ อ่ะปรุงก่อนมาเนี่ย เอาเรียบร้อยแล้วทุกคนมานี่ มามามา กินข้าวเทงอยู่ไฮอยู่หน้า นำบ่าวคำสูนเด้อ นี่ออกบาน้อย เสือผักสะแงงหน้าแซ่บๆ เอา คำแรกแห่งมาน อืม ลืมไปแล้ว นัวนัวทุกคนนัว อืม <coughs> ปลาน้อยตักเข้ามาตัวเลย อืม
เด้อเข้านำเด้อ
อืมสองคนมันกะ กระเพาะ
อืมแซ่บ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 
เอาทุกคน กินข้าวอิ่มแล้วก็ สิลงไปยามมองอีกก่อน ยามอีกรอบนึง ยามอีกรอบนี้ก็ สิได้เมื่อส่งปลาแล้วทุกคนเลยยามมันหนาวเนาะ ปลาก็ไม่ไม่ได้หลายเพิ่นเลยดอก พอได้เฮ็ดปลาเดะ เสี่ยวปลาเมื่อก่อนเนาะ ให้อีพอเพิ่น ยามยามท่าจนค่ำ ก็สิเอาปลาเมื่อก่อน เอา มาลุ้นมังว่ารอบนี้สิมาเด้อทุกคน โอ้นี่ทุกคนบนนี้ก็ถือได้บนนี้นะ ปลาคอ น้ำก็ไม่เลิกด้วยทุกคนเลย นั่นนี่ น้ำตื้นๆนึง ปลาคอปลาเข่ง นั่นนี่ บ่อนนี้ถือสามโต อ๋อ โอ้กระปูกินละ กระปูก็เอาทุกคน โอ้ปลาเข่ง สับลาบเลยบนนี้ ทุกคนโอ้กระปูกินพร้อม นี่ทุกคน ปลาเข็ง ทึกแต่ปลาเข็ง รอบนี้ปลาเข็งลงรอบนี้ รอบก่อนนะปลาปุ๊กรอบนี้ปลาเข็ง นี่กระปูกินละ โอ้สี่ตัวไปซ้ำบ่นี่ โอ้ไปซ้ำทุกคนเลย ได้กระปูมาแทน ตกนี่ไปซ้ำ หลายตัวเติบ โอ้ทุกคน ปลาคอกินนี่ ไปแล้วบ่ โอ้จะโลอยู่บ่ทุกคน โอ้ โอ้ได้ได้นายิงที่คักอะไรนี่ จะรู้จะโลเลยกินนี่นะ โอ้ เบิ่งดูทุกคน รอบนี้ได้ได้หลายอยู่บ่ ทั้งปลามองในแล้วก็ ปลายามจิบเนี่ยกระปูน้ำทุกคนเลยนั่นนี่ ปลาเข่งเนาะ ส่วนหลายปลาเข่งถือมอง ปลาจิบย่าถือแล้วปลาจิบนะ น้ำลงละ กระปูแน่ ฮะเก็บเรียบงานนี้ นี่ทุกคน ปลาที่จิบถือมองกะ ได้ฉันมีทุกคนเลย ได้มีลายไปเลย พอจะได้เฮ็ดไปได้ อันนี้กระปูนี่ กระปูหน้า เอามือเฮินสาวโบนัสเพิ่น เพิ่นมากิน จี้แล้วก็จ้ำออกมานี่ อ่ะมันนี้ก็จะได้มือส่งปลาก่อน เอาทุกคน มันนี้ก็จะได้มือส่งปลาก่อนทุกคนนี่ มือส่งปลาเฮินแม่สาวโบนัสเพิ่นก่อนเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็มาวันนี้ก็ ขอบใจพี่น้องป้องปายเมื่อสุขุสุขคนเด้อเนาะ ที่เข้ามาติดตามแล้วก็ เป็นกำลังใจให้บ่าวคำสูน เอาสำหรับคลิปต่อไปก็อย่าลืมเนาะ ฝากกดติดตามแล้วก็อย่าลืม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนเลยเด้อเอาขอบใจหลายๆทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชม บ๊ายบายคลิปหน้าเจอกันใหม่